สิตื่น แฮงหลายๆเสีย ผู้บ่าวก็ได้
มื้ออื่นเดือนพฤษภาจะไม่นั่นได้กินบักอันทุเรียนไทยอะ แต่ว่าก็สิ
<laughs> อยู่ในนี้มีผู้หญิงไหมครับ
เป็นหยัง
อยากรู้ <laughs> อยากรู้ว่าอยู่ในนี้มีผู้หญิงบ่
โอ้ย200กว่า
กินอิ่มมักเลอ กินเธอมักอยากสิ กิ๊กกิ๊ก พี่ฝนอาบน้ำแล้วต้องการความช่วยเหลือบ่ครับ ต้องการอยู่ค่ะ สวยครับ มีเวลาก็ไปหาหมอครับ
ผู้ใด
<laughs> จ้ะ มันว่าพี่ไอดูหรือเปล่า ชอบน้องส้มต้องทำยังไง
ผู้ใดวะ ผู้ใด
<laughs> บ่ฮู้เลื่อนเบิ่งทีละ
เอาไหมเอาไหมผู้ใดวะ <coughs> หาหมอก็ไปกินยาเบิดหลายรอบแล้วนะ ฮะอิหยัง
เจ้าเกาหยัง ข้อยก็เกาหีเกาดากไปซั่นล่ะมันค่ำมันคันเนาะ ฝนตกก็สิเป็นอันนั้นอันนี้เนาะ เบิ่งทีละขี้โพก็ออก โอ้ยคือนานมาหับข้อยได้ไผก็ได้ มันก็สิได้เมือเองบ่ โรงงานนี่ทำกางเกงให้ยิ้มใช่ไหมครับ เอาคอเราไปถิ่มเนี่ย <laughs> แต่ก็แตกปูโลด เอาคอเราไปถิ่มเนี่ย เพราะว่า
ว่าไอ ไอเหรอ
เราไอดูเอาคอเราไปถิ่ม
ไอจนเหี่ยวหยอดยังว่า ไอบาดใดก็เหี่ยวหยอด ไอคักไอแน่ อิหยังคือคันแท้
อิหยัง เอากล้องลงอีก
ของปันม้อยแท้
เจ้าตดติ <laughs> มันเหม็นติหรือมันหยัง
คันคอ
หยอกแรงโพด
อาบแล้วไอ ไอ กินยาฉีดยาแล้วก็บ่เซา บ่ ถ้าฝนตกท่าคนมารับ
ถ้าคุยมารับ
ท่าหำมารับว่าซั้น
เจ้าก็ดื้อคักน้อผู้สาวตาฮักแท้ครับอยู่ได้ซุมื้อก็ญ้อนดื้อญ้อนมึนล่ะค่ะ
อิหยังเกาะ มันบ่ได้ยิน
พ่วงบนเท่าไหร่ครับ ป๊าด ขนาดนั่งยังยิ้มเลย ปีใหม่มารับอยู่สนามบินแหน่เด้อครับ
หือ
สนามบินไสดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
มันเป็นหยัง
สนามบินใดอะ มะนาวจิ้มเกลือ ถุงเท้าจ้า ถุงเท้า
เอาลงแหน่
อยู่สุวรรณภูมิ
เอาลงเกาะ เอาลงเกาะไว้ทางหลังเอาลงเกาะไว้ทางหลัง
มีแต่คนท้วงติ จักแม่นท้วงหยังน้อหมู่เจ้านี่ อยู่อำนาจเจริญครับ
บอกว่าเป็นหยังคือบ่โทรหาแม่ อืม
หัวเหม็นแต่หมูกระทะบัดนี้ อยากย้ายไปอยู่อำนาจจัง ขออยู่อำนาจแม่นอยู่บ่ ไปทำงานแล้วครับ โอเคครับ หิวหมีกระทะ <laughs> เจ้าก็น่ารักโพด หิวหมีกระทะ หมีกระทะเป็นแนวใดน้อ
มันเย็นแต่อยู่หม้องพู้นเดะ แอร์แม่นบ่
มันลงพู้นเนาะ
อืม
นะคะ